สวัสดี FC สายลุยสายเลาะ OFFICIAL ทุกๆคนนะครับผม สวัสดีครับ ความชุ่มฉ่ำเช้านี้ ฝนตกครับผม ตกแต่เช้าเลย นี่อยู่ ฝั่งตรงข้ามสนามบินดอนเมืองครับผม ตกแต่เช้าครับวันนี้ ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียว นี่ภาพการจราจรอันนี้ทางขึ้นสนามบินนะครับผม ทางขึ้นสนามบิน ก็แออัดนิดนึงตอนเช้าๆ ทางขึ้นสนามบิน อุ้ย แต่เราไม่ได้ขึ้นนะครับผม นี่ จอด รอ ลูกค้ากันเป็นแถว ฝนตกแต่เช้า วิภาวดีขาออกครับมุ่งหน้า สี่มุมเมืองครับผม เช้าๆก็โล่งๆหน่อยครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับ งานอีกหนึ่งงานของผมนะครับผม งานบริการครับผม บริการ แท็กซี่สายลุยบริการทั่วไทย แท็กซี่สายลุยตอบโจทย์ทุกการเดินทางครับผม บริการออกต่างจังหวัด บริการต่างจังหวัด เข้ากรุงเทพบริการไปทำธุระต่างๆหรือไปเที่ยวหรือให้นำเที่ยวนะครับผม ติดต่อมาได้เลยครับผม 092614 3 880 ชื่อนี้การันตีด้วยผลงานครับผม เข้าไปแวะชมกันได้ที่ รีวิว ทางเพจนะครับผมแท็กซี่สายลุยบริการทั่วไทยครับผม ไปชมรีวิวกันได้ก่อนการตัดสินใจใช้บริการครับผม นะครับ บรรยากาศเช้านี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวไปทำการหาลูกค้าก่อนครับผม ท่านใดที่รับชมคลิปนี้แล้วขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนกันนะครับผม ที่ขาดไม่ได้เลยคือสุขภาพต้องแข็งแรงครับผม ดูแล้วอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไป คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ